นั่นมันดาไทย น้ำตาไหลลง น้อง พ่ออยากห้องให้อายสวง ดวงไว้น้อ น้อดวงดวงกองเอา โพดขี้ลายในดวงมายิ่งกว่าเขีย มา สงสารหลายเดีย
สงสารเฮ็ดจั่งใดแม่เอ้ย เรามันทุกข์มันยาก แต่ขนาดตักน้ำให้กินเพิ่นยังไล่
มา สงสารหลายเดลูกของเมียผู้เปรมองคำเอ่ย เมียนี่มองใบตั้งที่ซอยเหลือตนเจ้า มีแต่เงา มีแต่เศร้า ปานไฟเต่านั้นอย่างจี วาสนาเจ้าบ่มี สิ่งที่หวังวาดไว้บ่สมมุ่งสดเลือนลาง เป็นน้ำบุญอดีตครั้งแต่ปางก่อนมานำเปียงคำเอ่ยกรรมจึงแทงเห็นจึงตา ให้กับขันตันตึง ย้ำจนมาอึดคนเพียงย้ำทุกมาอึดคนเลี้ยง ย้ำมือลม อึดคน ลม วาสนา นั้นตกต่ำ หาผู้สูงหาผู้อุ้ม จากคนบางกะบ่เจอ พ่อปันบางยามนอนเพ บ่มีผู้สิคอยปลูกทวกแทนอ บ่มีผัว สำกว่าเกต้องเกม คิดเห็นเดแต่เขาจีมนะ ครั้งเมื่อผัวเอาอย่างนี้ มวนพี่น้องสดลูลัง เสียดหยางทำหยางหลดเบิดแต่ผู้ช่วยบัดช่วยแล้วหลดสัมมา ที่ระวัดเอ่ย
ครับแม่ เฮามันทุกข์มันยากก็บ่ไปฝากนำหลวงพ่อโลดเปียงล่ะแม่
โอ้ยหลวงพ่อเป็นกสิรับฝากอยู่บ่ล่ะเพิ่นสิซอยเหลือเฮาได้อยู่ติผ้าไตรก็สิได้ไปบูชาน้ำเพิ่นบาทก็สิบูชาน้ำเพิ่นเอาติลูก
บูชานำเพิ่นบาทสองบาทให้เพิ่นซอยบวชก็ได้ดอกแม่
อีระวัด ลูกหลานฟังแม่ว่า ก่อนเด้อ แม่อยากทำแม่อยากเฮ็ดแม่อยากปูแม่อยากแปลงแต่งใส่ตามกระใจแก้ว แต่ว่าแนวสิพาสู่ หรือพาดูพาดันพาแม่ปันเนียบกะเตียว คือ คำเพียงอย่างเดียวย้อนว่าขาดสิ่งนี้แล้ว อันไปหน้าจึงลาสี เพิ่นว่าอืดเงินนี้พ่อปันมาตัวยาน บู จากลูบหางหรือลูบหูจากลูบหัวหรือลูบเท้าโบราณเบาโพดถึกลาย สำหรับปีนี้ ปี นี้ขอให้เจ้านั้นพักไว้หอดปีใหม่จังไขจา บุญมาพาลา มี จังบวชเรียนทนอ เท้า เมียนเขา สิลุนเยยอย่าไปอาย เขา เฮามันจี ซ้ำขี้กวง ลาคำเอ้ย พอยังนา กะเคย สัว นี่ยังเดียวผู้พ่อเจ้า กะตายเมียน ดังที่เป็นนั่นละนา ลูกคำ